จะไปไหน จะไปไหนลูก ฮะ ปีนขึ้นไปจะไปไหน แม่เห็นนะ โอ้ ไม่ได้นะลูก มา ไม่ได้นะลูกนะมาลูกมา ไม่ได้นะลูกปีนขึ้นอย่างนั้นไม่ได้ลูกมา จะหนีเที่ยวไปไหนอะลูกหื ไม่หนีนะลูกนะ เห็นไหมน้องอยู่กันเต็มเลยข้าวต้ม โชกุน แล้วหนูจะปีนขึ้นไปทำไมโดดขึ้นไปทำไมลูกหนูขึ้นหลังคาไม่ได้หรอก รู้ไหมลูก หนูขึ้นหลังคาไม่ได้ ไม่ต้องหวังไม่ต้องหวังไม่ต้องหันไปอีก คิดจะขึ้นหลังคาทำไมลูกไม่เอามา ใครใครมา มองใครลูกใครมาครับ เนี่ยน้องๆอยู่กันเต็มเลยลูกจะไปปีนขึ้นหลังคาทำไม เนี่ยน้องๆอยู่กันเต็มเลยน้ำตาลก็อยู่นี่ น้ำตาลก็อยู่นี่มา เร็ว มา เดินมา ส้ม อิสระกับคนอื่นเขาจะไปไหนอะลูก ไม่ได้นะลูกนะทีหลังอะหนูจะปีนคิดจะปีนหลังคาไม่ได้นะลูกหนูโดดไม่ขึ้นนะ รู้ไหม โดดไม่ขึ้น ไม่ห้ามไปนะลูกนะ รู้ไหมต้องหันมามองแม่ แม่บอกนะคือแม่ห่วงหนูนะลูกรู้ไหมครับ อย่าคิดจะโดดหลังคานะลูกนะรู้ไหมที่แม่พูดอะรู้ไหมครับลูก ปอน รู้ไหมครับ ห้ามโดดหลังคา น้องๆก็อยู่ในนี้กันเต็มหมดเลย อย่าคิดจะโดดหลังคาหนีทำไมอะลูกหนีเที่ยวทำไมอะลูกเออ ไปแม่เปิดตู้ให้ อืมเห็นไหมอิสระกับคนอื่นเขา